เออโอเลี้ยง อืม
อัปเดตลูกสาววันที่สองโอเลี้ยงของเราซนมากแสบสุดๆแต่พ่อกำลังแยกกับโอลาฟอยู่นะทุกคนดูว่าพี่โอลาฟถ้าจะยอมยาก
โอ้ย เมื่อไหร่จะปิ๊งกันสักทีนะ
ตอนนี้ก็แยกห้องเป็นสองห้องผ่านกระจกส่วนโอเลี้ยงก็ไปอยู่ในกรงจะได้แบบไม่หนีพี่โอลาฟไปไกลจะได้มองหน้ากันชัดๆโอเลี้ยงไม่กลัวพี่โอลาฟเลยทุกคนชีวิตทุกอย่างยังปกตินี่ขี้ใส่หน้าไปทีเป็นไงไอ้อ้วนลาฟก็งงใหญ่อะไรตัวดำๆเนี่ยถ้าเทียบกับเมื่อวานก็ดีขึ้นเยอะนะทุกคนโอลาฟไม่ค่อยขู่น้องมากแต่พ่อก็ยังไม่ไว้ใจอยู่ดีทุกคนให้อยู่แบบนี้ไปก่อนสักสองวันกับปล่อยแสบโอเลี้ยงไปเดินเล่นข้างนอก
พ่อ สลับ
คือห้องรับแขกนางยึดไปเรียบร้อยฝั่งนี้ก็นั่งดูไปอะไรจะมีโมเมนต์ถ่ายรูปคู่ด้วยกันนะ
ส่วน เมื่อ หนูเป็นโจรทำลายล้างนะอย่ามายุ่งกับหนูนะ